มาพูดคุยกับอีกหนึ่งท่านนะครับว่าทิศทางและแนวทางในวันนี้ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจะออกมาเป็นอย่างไรหลังจากที่การอภิปรายนั้นผ่านพ้นไปครึ่งวันแล้วเราพูดคุยกันกับทางด้านของคุณศิธาธิวารีแกนนำของพรรคไทยสร้างไทยครับคุณศิธาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณศิธาครับผ่านไปครึ่งวันแล้ว อยู่ที่สภาถูกไหมฮะได้ฟังการอภิปรายมาต่อเนื่องจากที่ฟังมาครึ่งวันแล้วเนี่ย
ครับ
มีมุมมองการอภิปรายในวันนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ ผมผมยังมองว่า ในของแต่ละท่านนะครับที่มีสิทธิ์โหวตทั้งสสทั้งสว ก็แต่ละคนก็ของแต่ละพรรคก็จะไปคุยกันมาแล้วล่ะแล้วก็ของสวก็แต่ละคนก็จะมีมีธงอยู่ในใจอยู่แล้วว่าจะดำเนินการอย่างไรเพราะฉะนั้นการอภิปรายก็เป็นการแค่การแสดงออกเฉยๆเพราะฉะนั้นก็ก็ดูจากทิศทางแล้ว ก็ก็ดูว่าค่อนข้างที่จะจะให้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกอาจจะอาจจะยากครับ
อืมอืมทีนี้ทางแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลแน่นอนเป็นเอกภาพ คิดว่าจะมีเสียงจากฝั่งรัฐบาลปัจจุบัน มาบ้างไหมฮะ
ที่ที่ที่ฟังดูตอนนี้ก็ แต่ละพรรคก็จะตกลงกันมาแล้วนะครับแล้วก็แสดงจุดยืนตามที่เป็นข่าวไปอะไรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็
ครับ
โอกาสที่จะแตกมาก็ก็คงไม่มีครับผมก็เชื่อว่าในแปดพรรคก็ไม่มีใครเสียงแตกออกไปทางไหนแล้วก็ในฝั่งในฝั่งที่เป็น
ครับ ครับ
ไม่ได้อยู่ในแปดพรรคร่วมก็ก็น่าที่เกาะกลุ่มกันอยู่อยู่แบบนั้นครับ
ครับ ทีนี้ต้องไปลุ้นที่สวที่สว คุณศิธามองว่ามีโอกาสสักกี่เสียงฮะณวันนี้ณตอนนี้
อืมก็ไม่ ไม่ไม่ไม่น่าจะเยอะอย่างที่ที่เป็นข่าวนะครับเพราะว่าที่ออกมาให้สัมภาษณ์จริงๆก็มีแค่ไม่กี่คน
ครับ
ที่เหลือก็ก็เงียบๆอยู่ตรงนั้นเลยนะครับแล้วก็จะมีบางท่านที่ที่มองว่า
ครับ
จะต้องปิดสวิตช์ตัวเองอย่าง อย่าง อย่างจริงๆก็คือลาออกไปเลยเพราะว่าการที่บอกว่า no vote คือการปิดสวิตช์เนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าท่านเป็นคนที่ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในสมาชิกก็จะทำให้ค่ากลางที่จะให้เกินกึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกที่มีอยู่เนี่ย
ครับ
ต้องต้องต้องสูงขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการที่ไม่ไม่โหวตก็คือการทำให้ไม่ถึง ตามตัวเลขที่ที่ที่มองไว้นะครับ
ครับครับทีนี้สวในกลุ่มที่ท่านยังเงียบๆอยู่นี่เราเราดูไม่ออกเลยใช่ไหมฮะว่าว่าจะออกหน้าไหน
คือถ้าถ้าถ้าเงียบอยู่นะครับก็คือก็คือไม่ไม่ได้ดูแล้วไม่เห็นด้วยคือ
ครับ
ลองเทียบกับครั้งที่แล้วนะครับลองเทียบจากครั้งที่แล้วที่สวมาเลือกนายกตอนที่เป็นพลเอกประยุทธ์
ครับ
มาเลือกเนี่ยก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสวไปในทิศทางเดียวกันหมดคือเลือกพลเอกประยุทธ์เพราะฉะนั้นในครั้งนี้เนี่ยโอกาสที่คนที่เลือกพลเอกประยุทธ์แล้วจะรู้สึกว่าอยากที่จะมาเลือก คุณพิธาเนี่ยผมว่าน่าที่จะน่าที่จะน้อยมากๆนอกจากว่าเขาจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำมาเนี่ยทั้ง ตั้งแต่ตอนรัฐประหารหรือว่าตอนที่เป็น มีการเลือกตั้งครั้งที่แล้วแล้วก็สี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย คือทำได้แบบแบบแย่ซึ่งเขาก็ไม่ได้มีแนวความคิดแบบนั้นว่าการพูดการอะไรก็ยังมองว่าว่ายังรู้สึกชื่นชมในตัวพลเอกประยุทธ์อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูทั้งจากที่มาที่ไปของสวที่ก็ตั้งมาจากจากกลุ่มที่ปฏิวัติรัฐประหารยึดอำนาจในครั้งที่แล้วนะครับดูจากท่าทีการโหวตในครั้งที่แล้วซึ่ง
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลือกพลเอกประยุทธ์กับในครั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดจะเปลี่ยนใจเปลี่ยนอะไรเขาก็ต้องออกมาแสดงตนออกมาอะไรแล้วเนี่ยแต่ปรากฏว่าค่อนข้างที่จะเงียบเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าธงในใจเขารู้อยู่แล้วล่ะว่าต้องเดินไปทางไหน
ครับ
แต่การที่จะโหวตไม่เห็นด้วยกับการที่จะงดออกเสียงเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นการลดแรงเสียดทานจากภาคประชาชนที่จะมองไปเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคนที่งดออกเสียงกับคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็
ครับ
น้ำหนักอยู่ข้างเดียวกันอยู่แล้วแต่ว่าเวลาที่เป็นข่าวมาก็จะบอกคนนี้ไม่เห็นด้วยคนนี้งดออกเสียงอะไรประมาณอย่างเงี้ยคนนี้เห็นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
อืม
คำว่างดออกเสียงอาจจะทำให้เขารู้สึกรู้สึก สบายใจมากขึ้นว่าเออก็คงคนคงอคติน้อยลงอันนี้ครับ
ครับ ครับ ครับทีนี้ผมสรุปได้ไหมว่าคุณศิธามองว่าวันนี้ไม่ถึงแน่ๆสามเจ็ดหกชัดเจนแล้ว
คือคนก็จะ ไม่ไม่ไม่อยากที่จะพูดนะครับคือแต่ละคนก็จะไม่อยากจะพูดเพราะว่าเพราะว่าเราไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นแต่ว่าถ้าให้วิเคราะห์อย่างเป็นกลางเนี่ยแล้วผมก็เชื่อว่าสิ่งที่ผมพูดมาตลอดก็คือเป็นการวิเคราะห์
ครับ
ด้วยความสมเหตุสมผลมาตลอดไม่เคยคิดเข้าข้างใครเข้าข้างตัวเองหรือเข้าข้าง
ครับ
ฝั่งเดียวกันนะครับแล้วก็จุดยืนของผมชัดเจนว่าผมก็ไม่เคยที่จะไปโจมตีพรรคการเมืองใดในฝั่งประชาธิปไตยอยู่แล้วโดยเฉพาะก้าวไกลผมก็ไม่เคยไปตั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าเราก็สามารถที่จะพูดได้เพื่อให้เพื่อให้ดูว่าเออข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้แล้วก็แต่ละคนก็ได้มาวิเคราะห์ได้แล้วก็ดูว่าเออจะทำยังไงที่จะช่วยกันในการที่จะที่จะขับเคลื่อนให้มันเกิดน้ำหนักในการที่จะมายืนยันตรงกับเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนให้ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูตอนนี้ก็คือคะแนนผมว่ายังยังไม่ไม่ไม่ถึง
ครับทีนี้ถ้าเรามองกันว่าวันนี้ยังไม่ถึงจะต้องไปสู่ครั้งที่สองหรือไปสู่ครั้งที่สามถามคุณศิธาอย่างนี้ครับว่ามองว่าการโหวตนายกเนี่ย จะเดินหน้าไปสักกี่ครั้งถึงจะได้นายกฮะ
อันนี้เป็นถือเป็นเอกสิทธิ์ของทางสภานะครับจริงๆเนี่ยไม่ได้มีข้อกำหนดไว้ว่าจะโหวตกี่ครั้งหนึ่งก็คือจะโหวตชื่อเดิมอาจจะเสนอชื่อเดิมแล้วมาโหวตใหม่เนี่ยก็ไม่ได้มีข้อห้ามเพราะฉะนั้นจะเสนอเป็นคุณพิธาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามไปจนถึงครั้งที่เท่าไหร่เนี่ยก็ก็ไม่ได้มีข้อห้ามเอาไว้
ครับ ครับ
ทีนี้ในดูจากสมการในการที่จะเลือกเนี่ยคือดูก่อนเลยว่ากฎเกณฑ์ในการเลือกเขาบรรจุเอาสวเข้ามาเลือกด้วยซึ่งจริงๆเนี่ยสวไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนเพราะประชาชนไม่ได้เลือกมาประชาชนเลือกทั้งประเทศไปเลือกเนี่ยสามสิบเก้าล้านคนออกไปเลือกเนี่ยเลือกสสแค่ห้าร้อยคน
ครับ
แต่สวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยเลือกมาโดย กลุ่มคสช.ที่ทำรัฐประหารในครั้งที่แล้วแล้วก็มีสิทธิ์เข้ามาเลือกเท่ากับว่าประชาชนมีน้ำหนักเท่ากับประชาชนครึ่งประเทศเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่คนอื่นจะไปหักล้างเนี่ยค่อนข้างที่จะยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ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 เป็นแบบนี้เนี่ยกลไกในการที่ที่จะทำตามรัฐธรรมนูญปัจจุบันก็จะค่อนข้างชัดเจนว่ามีคนที่ที่สามารถที่จะ กดปุ่มเปิดปิดสวิตช์ได้เพราะครั้งที่แล้วก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลือกเลือกไปทิศทางเดียวกันหมดเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ ก็จะทำให้ให้เราหนึ่งเราเล่นภายใต้กติกาที่มัน มันมันไม่ได้เป็นประชาธิปไตยปกติอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ในมุมที่สองก็คือถ้าเกิดฝ่าย ที่แปดพรรคเนี่ยโดยเฉพาะสองพรรคใหญ่เนี่ยถ้าเกิดกอดกันไว้ให้ดีโดยที่บอกว่ายังไงจะไปด้วยกันแล้วก็ถึงวันอีกประมาณสักสิบเดือนสวก็จะหมดหมดวาระไปแล้วไม่สามารถมาโหวตได้เนี่ย
ครับ
ประชาธิปไตยก็ก็สามารถที่จะชนะได้แล้วก็เราจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วอย่างเช่นตอนนี้ถ้าไม่มีสวมาเกี่ยวข้องเนี่ยป่านนี้ทำหน้าที่กันเรียบร้อยแล้วนะครับนับนับหนึ่งกันไปนานละแต่ว่าไม่ได้สักทีก็เพราะกฎหมายกำหนดว่าต้องต้องต้องมาขึ้นอยู่กับสว
ก็ตั้งได้ ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้ากอดกันให้ดีเนี่ยผมเชื่อว่าน้ำหนักหรือแรงกดดันต่างๆ pressure ต่างๆจะไปตกอยู่ที่สวสวก็จะต้องแบบว่าเอ้ยตกลงที่ประเทศชาติเดินหน้าไม่ได้เนี่ยเพราะการที่ไม่ยอมโหวตก็จะต้องมายินยอมเพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยถ้าโหวตดูจากสองสองระดับก็คือหนึ่งคือตัวตัว
ครับ
leader ที่จะมานำที่จะมาเป็นนายกที่เสนอชื่อเป็นนายกกับสองก็คือพรรคที่จะมาจับมือกันแล้วก็สนับสนุน ว่าที่นายกคนนี้ตอนนี้มีแปดพรรคสนับสนุน
ครับ
แล้วก็นายกเป็นคุณพิธาถ้าไม่ผ่านครั้งที่สองเนี่ยก็ก็แล้วแต่สภาจะตกลงกันถ้าบอกว่าให้เสนอชื่อคุณพิธาได้อีก
อืม อืม
ใครจะเสนอได้ก็เสนอแปดพรรคเป็นคุณพิธาอีกก็ไม่มีใครมาแข่ง
ครับครับ
ก็จะได้คะแนนมากขึ้นน้อยลงก็ว่าไป
ครับครับ
แต่ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆเนี่ยก็อาจจะมาคุยกันแล้วบอกว่าถ้างั้นลองเปลี่ยนจากแปดพรรคเนี่ยมีคนอื่นไหมที่เป็นแคนดิเดตนายกของสสของพรรคที่ของพรรคที่ได้สสเกินยี่สิบห้าคนก็จะมีเพื่อไทยอีกสามท่านก็เสนอชื่อหนึ่งในสามท่านของเพื่อไทยจะเป็นคนไหนก็ได้หรือจะเสนอทีละท่านก็ได้
ครับ อืมอืมอืม
แล้วเข้ามาโหวตอีก
ครับ
คะแนนของพรรคร่วมแปดพรรคก็จะได้เท่าเดิม ตัวแปรก็อยู่ที่สวว่าจะให้เพิ่มหรือเปล่า
ครับครับครับ
เอ๊ะตรงนี้ครับมันทำให้ มีแบบที่เขาเรียกว่าเป็น tailor-made ก็คือสามารถที่จะกำหนดได้ว่าสวจะให้ใครถ้าสวบอกให้แปดพรรคโดยที่เปลี่ยนหัว
ครับ
ก็ได้เลยก็เกินสามร้อยเจ็ดสิบหกเลยแต่สวบอกไม่ได้
อืม ครับ
ต้องมาดึงพรรคบางพรรคออกไปแล้วเอาคนอื่นมาแล้วเราต้องทำตามสวอีกเนี่ย
ครับ
ก็ต้องดำเนินการซึ่งถ้าเกิดไปถึงจุดนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าประชาธิปไตยจะไม่พัฒนาไปไหน
อืมอืม
แล้วก็จะกลายเป็นว่า คณะยึดอำนาจเดิมคนที่ทำรัฐประหารเดิมก็สามารถจะมายุ่งเหยิงกับประชาธิปไตยสามารถที่จะมายุ่งเหยิงกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญกับการตั้งองค์กรอิสระซึ่งใส่พวกตัวเองเข้าไปเต็มที่หมดแล้วก็
ครับ
ฝั่งตัวเองทำอะไรก็ถูกหมดฝั่งตรงข้ามทำอะไรก็ผิดหมดแบบเนี้ยมันไม่ใช่ประชาธิปไตย
อ่าโอเค
แล้วประเทศผมก็จะถอยหลังไปเรื่อยๆครับ
ครับ ครับครับครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้รอลุ้นกันก่อนเดี๋ยวหลังจากนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวตามกันต่อขอบคุณคุณศิธานะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ